ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเหมือนนะครับนะ เดี๋ยววันนี้นะเราจะพามาส่อง trailer อัปเดตใหม่ของ Anime Royale กันนั่นเองนะ เราต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าอัปเดตต่อไปจากวาเลนไทน์เนี่ยก็จะเป็นอัปเดตซากาโมโต้ Day นั่นเองนะ ก็อย่างที่ทุกคนหรือว่าใครก็ตามที่อ่านชุมชนเราน่าจะรู้นะว่าตอนนี้เนี่ยคอมเราเจ๊งนะซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้ทำการเอาไปส่งให้ช่างซ่อมแล้วนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราได้ทำการอัดคลิปในแท็บเล็ตนั่นเองนะซึ่งมันแค่แบบมาดูคลิปอะไรพวกนี้นะมันก็อัดได้เนาะแต่ถ้าเป็นเรื่องของเกมอะไรพวกนี้คือมัน lag มากเลยนะ ก็นั่นแหละเดี๋ยววันนี้เรามาดู trailer ของอัปเดตกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราก็จะพาไปส่องเรื่องของอัปเดต log ด้วยนะพี่แก spoil มานิดหน่อยแล้วนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ช่อง YouTube ของ Anime Royale นะก็จะเป็น Official นั่นเองนะก็คือเป็นการลง trailer อัปเดต 5.5 ของ Sakamoto Day นั่นเองนะลงเมื่อ 14 ชั่วโมงที่แล้วนะก็เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกทีละส่วนแล้วกันนะเดี๋ยวดูแบบเต็มๆไปก่อนนะกันนะความยาวอยู่ที่ประมาณ1นาที9วินะไปเลย นี่ก็จะเป็น map นะน่าจะ map ใหม่แหละนี่ map สวนสนุกนะ นี่ตัวละคร ผู้หญิงนะ คือบอกไว้ก่อนนะเราไม่เคยดูสกาโมโต้เดย์นะเราไม่รู้จักสักตัวเลยนะ นี่ดูพี่คนนี้นี่ถือปืน ถือปืนนะแต่วิ่งไปตบ นี่ตัวเอกสกาโมโต้เนาะ นี่ร่างหนุ่มวะ ปึ๊บ อันนี้แสดงว่าเป็นตัวหลักแน่เลยเพราะว่าโชว์ท่าเยอะมากนี่ อันนี้เหมือนใน AA เลยตัวเนี้ย เนี่ย ถืออะไรไม่รู้แหลมๆเนี่ยอันนี้ไม่เคยเห็นนะตัวเนี้ยตัวนี้ไม่เคยเห็นนะ ใส่ชุดสับปะรดเนี่ย นี่มี sniper ด้วยไอ้ sniper ก็ไม่เคยเห็นนะเพราะว่า AA ไม่มีเนาะ นี่โอเคจบแล้ว trailer ก็มีแค่นี้แหละ ก็นั่นแหละนะตัวละครที่จะอัปเดตใหม่ก็มีประมาณนั้นเลยนะตามที่เห็นไปเนาะ นี่ map นี่เป็น Candy Park เนาะ ตัวแรกก็จะเป็นตัวผู้หญิงนะ ซึ่งกูไม่รู้จักนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะว่าเราไม่เคยดูสกาโมโต้นะเนี่ย แต่เหมือนตัวนี้จะเก่งด้านแบบ เขาเรียกว่าแบบตีระยะใกล้อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรวะ feel แบบใช้กำลังอ่ะพละกำลังนะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ไอ้หนุ่มหน้ามนคนนี้นะ เหมือนพี่แกเนี่ยจะเป็นตัวละครที่สามารถ ตีแบบ พละกำลังแล้วก็ใช้ skill ปืนได้นะเห็นปะ พี่แกแบบถือปืนนะแต่ว่าพุ่งเข้าไปต่อยมอนนะแล้วก็ใช้ปืนยิงแต่มึงดูเอฟเฟกต์มึงดูเอฟเฟกต์ปืน เนี่ยปืนอยู่ที่มือนะแต่เอฟเฟกต์มันพุ่งออกมาจากกลางลำตัวอะดู โอ้โหคือแบบ เผาจัดอะเดี๋ยวนี้ Anime Royale เผามันนะคือเมื่อก่อนอะคือแบบดีกว่านี้อะแต่แบบโอเคให้อภัยได้เพราะว่าโมเดลเป็น 3D นะ อันนี้น่าจะเป็นตัว main หลักของอัปเดตเนาะก็เป็นตัวสกาโมโต้นั่นเองนะอันนี้ก็น่าจะเป็นร่างที่แบบเกษียณแล้วมั้งไม่รู้ว่าเนี่ยปลากล่องอะไรไม่รู้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าตู้เย็นเนาะนี่แล้วก็ร่างหนุ่มมั้งดิร่างหนุ่มโมเดลโคตรเท่อะพอร่างแบบแก่แบบ โอเคก็โอเคอะ อันนี้น่าจะเป็นร่าง EVO เนาะปูปับ เนี่ยอันนี้คือ showcase แอนิเมชันเยอะมากนี่แล้วก็ไอตัวนี้ เหมือนจะเป็นตัวลับใน AA มั้งถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวก่อน นี่ไอหนุ่มหน้าหล่อ โมเดลมันเท่นะว่าไม่ได้ดู ถือเหมือนเป็นมีดป่ะวะไม่รู้อ่ะนี่ปุ๊บ นี่ประมาณนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ แล้วก็ไอตัวนี้คือเรายังไม่เคยเห็นเลยนะว่า AA ก็ไม่ได้เอาเข้ามาเนาะสำหรับเจ้าหนุ่มแว่นดำใส่เสื้อสับปะรดนี้นะ เนี่ยแต่ต่อยระเบิดอะ ตุ้ม เกี่ยวกับระเบิดอะแล้วก็ sniper นะ sniper ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะAA ก็ไม่มีเหมือนกันนะส sniper นะแล้วไม่แน่ใจนะว่าตัวนี้จะเหมือนกับชีนอนหรือเปล่านะ แต่ตอนจบคือพี่แว่นสับปะรดเนี่ยพี่แว่นสับปะรดยืนคู่กับสกาโมโต้นะแสดงว่าตัวนี้น่าจะเก่งนะ ก็ trailer ก็มีประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปส่องเรื่องของ update log ดีกว่า โอเคนะสำหรับในส่วนเรื่องของ update log ก็ทำการ spoil sneak มาแล้วนะนี่ update log leak 5.5 สกาโมโต้ Day เนาะมีอะไรมาบ้างก็จะมีตัว Secret 2ตัวนะซึ่งเราเดาเนี่ย Secret 2ตัวนี้น่าจะเป็นไอตัวที่เป็น ตัวลับใน AA กับเจ้าใส่แว่นดำกับสับปะรดนั่นเองนะเพราะว่าตอนท้ายเนี่ยไอแว่นดำสับปะรดมันยืนคู่กับสกาโมโต้นะเราเลยเดาว่ามันเป็นตัวลับเนาะสองตัวนี้อาจจะเป็นตัวลับนะแล้วก็มี Mythic 4ตัวเป็นสกาโมโต้เนาะมีลูมีบอเรตแล้วก็มีเฮซุเกะนะรู้จักแค่สกาโมโต้ที่เหลือไม่รู้จักเลยนะแล้วก็มีอีโว1ตัวก็เป็นเจ้าสกาโมโต้อย่างที่เราคาดกันเอาไว้เนาะแล้วก็มี raid ใหม่แล้วก็มี New Raid Shop ซึ่งจากที่เราคาดเดาเนี่ยมี Secret 2ตัวใช่ไหมแล้วก็มี raid ใหม่แสดงว่าตัวลับ2ตัวนี้อาจจะอยู่ใน raid นะเหมือนกับ raid ของเจ้าคริมิล่าแอนเนาะหรือว่า Hunter x Hunter เนาะที่มีตัวลับใน raid อย่างปู่เนเทโร่กับเจ้ามดอ่ะราชามดอ่ะจำชื่อไม่ได้แล้วนะ แล้วก็จะมี cosmetic ใหม่เนาะทุก unit จากอัปเดตนี้จะเป็น Mystic Plus อันนี้คือไม่แน่ใจนะว่า Mystic Plus นี่หมายถึงอะไรนะ อ๋อ all unit from update that are Mythic Plus ก็คือหมายถึงว่า cosmetic ก็คือตัวละครที่สามารถ evo ได้ก็จะมี cosmetic เหรอ อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจเนาะแล้วก็มี passive ใหม่นะซึ่งไม่ได้บอกนะแล้วก็มี QOL ใหม่เนาะทำการ Auto Sell Mystic อันนี้ก็ดีอยู่นะ Rift ตอนนี้สามารถ evo ได้ Rare Rift สามารถ evo ถ้าสมมุติว่าเลเวลโดยเฉลี่ยในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคือ 500 75%จะทำการ evo เป็น Epic 25% evo เป็น Legendary แล้วก็ Epic Rift เนี่ยจะทำการ evo ถ้าเลเวลโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ 1,000 100%การันตีเป็น Legendary นั่นนะRift เนี่ยจะทำการแก้ทำใหม่หรือว่าแบบปรับปรุงใหม่เนาะตอนที่อัพ big update เข้ามานะ ทำการโชว์ status text ที่อยู่บน Enemy นะเมื่อทำการติดสถานะก็คือปกติเนี่ยมันจะมีแค่ไอคอนนะที่อยู่บนหัวมอนนะ อันนี้ก็ทำการแปะสถานะบอกนะว่าคืออะไรเนาะ Lock Locket unit for the being chosen the material from evolution คืออะไรวะ อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจว่าล็อกทำการล็อกตัวละครที่ถูกเลือกตอน evo อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจนะ แล้วก็ trade เนี่ยจะทำการรีเร็วขึ้น 2 เท่ามากความเร็ว 2 เท่านะ ก็คือแบบจะรีได้เร็วขึ้น 2 เท่านะ จากก่อนหน้านี้แล้วก็ทำการเพิ่มระบบคูณ 3 speed ใน Story Mode ขึ้นมานะ จนกว่าจะทำการ add story skipper หรือว่าข้าม story นั่นเอง อันนี้คือระบบที่ควรมีมาตั้งนานแล้วนะ อันนี้แหละต่อไปเนี่ย อันนี้คือที่น่าสนใจนะ คือทำการ add shiny stone นะ ก็คือจะทำการเปลี่ยนให้ตัวละครเนี่ยกลายเป็นร่าง shiny นะ แล้วก็ stat trait หรือว่า curse หรือว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับตัวละครเนี่ยจะคงอยู่นะ ก็คือระบบหินที่ทำให้ตัวละครธรรมดากลายเป็น shiny นั่นเองนะ คือให้คิดสภาพตามที่เราเข้าใจนะ ก็คือน่าจะเหมือนกับ Anime Fighter Simulator นะ หรือว่า AFS นั่นเองนะ คือไม่แน่ใจว่ามีคนจำ map นี้ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเป็น footage ให้ละกันนะ ก็คือมันจะมีระบบตู้ที่เปลี่ยนตัวละครเป็น shiny นะ เราคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะ แต่เรารู้สึกว่ามันน่าจะไม่ง่ายแบบนั้นนะ อาจจะต้องแบบ ไม่ใช้ Robux ก็น่าจะต้องแบบลงดันเพื่อหาของแล้วก็craft เป็นหินอันนี้ขึ้นมานะ มันน่าจะได้ยากอะน่าจะไม่ใช่ง่ายๆนะแต่เราไม่แน่ใจนะ ถ้าในอนาคตเนี่ยมีระบบ trade ขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ value หรือว่าความ rare ของตัวละครเนี่ยมันลดหายไปไหม เพราะว่าระบบมันทำให้ shiny ง่ายขึ้นนะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเป็นการ revamp ระบบ challenge เลยล่ะทำการ revamp ระบบ challenge ใหม่นะ แล้วก็มีวงเล็บเป็นอีเวนต์อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ แต่มันจะทำการให้ challenge ดีขึ้นมั้งไม่แน่ใจนะ แล้วก็ทำการ add shiny model ให้กับริลูกะนะ ไอตัวละครวาเลนไทน์เรายังไม่ได้ทำคลิปเลยนะ รอคอมเสร็จก่อนนะ แล้วก็ระบบคอนโซล อันนี้ไม่สนใจหรอกเพราะว่าเราไม่ได้เล่นในคอนโซลนะ แล้วก็มีระบบการ fix ก็คือแก้บั๊กนั่นเองนะ ก็จะมีระบบ Health State ที่จบเกมแล้วไม่ได้ของอะไรประมาณนั้นเนาะ บั๊กก็แก้อย่าไปสนใจอะไรแล้วกันนะ ไม่ได้น่าใส่ใจอะไรขนาดนั้นเนาะโค้ดจะมาตอนที่เกมอัปเดตนะ นี่ อันนี้น่าสนใจนะคือพี่แกบอกว่า ไม่ต้องกังวลนะเราจะบอกว่า shiny ไอหิน shiny เนี่ยไม่ได้มีผลกับตัวรับก็คือหิน shiny เนี่ยไม่สามารถใช้กับตัวรับได้นั่นเองนะ มันดีไหมมันดีหรือมันแย่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าพวก mystic ลงไปเนี่ยน่าจะใช้ได้นะแล้วกูบอกเลยนะว่ากูจะทำกับอูริวนะซึ่งอูริวร่าง shiny เนี่ยแม่งโคตรเท่เลยนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู โกโจก็เท่นะโกโจเป็นชุด maid นะ ก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับอัปเดต Sakamoto Days ที่จะมาในอนาคตนะซึ่งใน trailer เนี่ยบอกว่าจะอัปเดตพรุ่งนี้นะหรือว่าวันที่3นั่นเองนะของบ้านเขานะคือไม่รู้นะว่าบ้านเราเนี่ยอัพเมื่อไหร่นะแต่ก็น่าจะนานแหละเพราะว่ากว่าจะอัพวาเลนไทน์ก็ค่อนข้างที่จะนานเลยนะ ซึ่งหลังจากที่ทำการอัปเดต Sakamoto เนี่ยต่อไปก็จะเป็นอัปเดตนี้ จะเป็นอัปเดตซุงจินอูคนเกาหลีนั่นเองนะ น่าจะในเกม X Now นี่ซึ่งอัปเดตซุงจินอูเนี่ยเขาบอกว่าเป็นอัปเดตใหญ่นะเนี่ยเห็นปะ Big Update นะมีล็อบบี้ใหม่ UI ใหม่ game mode ใหม่ ฟีเจอร์ใหม่ QOL ใหม่ แล้วก็ bug fix อะไรประมาณนั้นนะ ซึ่งอัปเดตนี้กูว่าน่าสนใจนะ แต่ว่าเราต้องรออัปเดต Sakamoto Days ก่อนนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะก็ตอนนี้เนี่ยเราแค่รอคอมให้เสร็จเท่านั้นนะ คือตอนนี้เราเตรียมทุกอย่างไว้แบบเยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็นการลงคลิปจูฮาบัตนะ หรือว่าทำคลิปอิจิโกะฟิวชั่นนะ หรือว่าจะทำคลิปตระกูลวาเลนไทน์อัปเดตนะแล้วก็มีอนิเมะราสแตนิกมีอะไรอีกเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะ ส่วนอนิเมะที่เราไขว่คว้าหรือว่าแบบลูกรักอย่างอนิเมะเวิลด์เราก็ไม่มีข่าวคราวว่าจะอัปเดตอะไรสักอย่างเลยนะเนี่ย ไม่มีอะไรเลยอ่ะ หลังจากที่ปล่อย trailer
アニメワールド。
เนี่ย ปล่อยไอตัวนี้มาโจโจ้เนี่ยก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาเลยนะ ซึ่งตอนนี้ค่อนข้างที่จะท้อมากเลยนะสำหรับเกมที่เรารักนะ ก็ประมาณนี้ละกันนะเดี๋ยวเราไปรอสกาโมโตอัปเดตดีกว่านะแต่สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบาย